I don't know where she came from. Kinda turned me upside down. I just don't know what to do. I wanna spend the night at hers and bring her one of my t-shirts so it smells like her perfume. Now I really get what the love songs are talking about.
เดี๋ยววันนี้มีไปเรียนวาดรูปนะคะที่ครูกะลีนะ ไปลูกขึ้นรถกัน ไปค่ะ ขึ้นรถค่ะ น้องๆทำไมอยู่กันสองคนนะคะ น้องอ้วนกลม คนอื่นเข้าไปไหนกันแล้วหือ เมื่อครูนี้ฝนตกนะคะ แล้วก็ตกทั้งคืนเลยค่ะ ตอนนี้เหมือนกับว่าจะหยุดแล้วนะคะ ไปขึ้นรถมาหมาลูก วันนี้ป้าไม่ได้ไปด้วยนะคะ ถึงแล้วลูกไปได้เลยลูกบ๊ายบายนะคะลีนะ วันนี้เกือบมาไม่ทันนะแปดโมงห้าสิบแปดพอดีค่ะ เขาเริ่มเรียนเก้าโมงนะคะ แล้วเดี๋ยวสิบโมงครึ่งมารับเด็กๆค่ะ วันนี้คือระหว่างที่รอเด็กๆก็ไม่ได้ทำอะไรนะคะ แวะร้าน Family Mart ซื้อน้ำนิดนึง แล้วก็ นั่งทำงานในรถค่ะ ระหว่างนั่งทำงานไปก็แบบหลับไปนะ <laughs> ง่วงนอน เมื่อวานแบบว่าไป ทั้งวันก็เลยรู้สึกเหนื่อยๆหน่อยค่ะ และนี่เดี๋ยวกลับไปบ้านเด็กๆก็ต้องไปเรียนพิเศษต่อนะคะ เพราะว่าวันเสาร์ขอเลื่อนครูเป็นวันอาทิตย์แทน แล้วก็เดี๋ยวช่วงเย็นจะมีคนมารับน้องแมว แล้วก็ลูกค้าโรงแรมแมวก็จะมารับแมวอีกค่ะ วันนี้ก็เลยไม่ได้ไปไหนนะคะ แล้วก็ฝนก็ตกด้วย ก็ทำงานอยู่บ้านต่อไปค่ะ แต่ว่าพรุ่งนี้เป็นวันหยุดนะคะ วันหยุดราชการญี่ปุ่น ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้น่าจะพาเด็กๆไปข้างนอก แต่ขอดูอากาศก่อนค่ะว่าแบบเออฝนจะตกอะไรยังไงไหมนะคะ ริคุเขาแบบอยากไป งาน เจ็ดสิบ ปีครบรอบก็อดซิลล่าค่ะ ซึ่งก็ไม่รู้ว่ามีอะไรนะคะ เดี๋ยวต้องขอดูก่อน น่าจะอยู่ในเมืองค่ะ ส่วนเลโอนี่ก็ที่ว่าไม่สบายก็โอเคหายแล้วนะคะ ไม่มีไข้ไม่มีอะไรแล้วเหลือแต่ว่าเขาแบบนอนพักเฉยๆ เดี๋ยวก็ต้องบอกคุณครูไปว่าก็ไม่ได้เป็นโควิดอะไรนะคะ ไม่ได้ติดเพื่อนมา อุ้ยมาแล้วเหรอ อุ้ย เดี๋ยวจะได้กลับไปดูรูปริคุแล้วเหรอเนี่ย นี่ไม่ได้ดูเล่มนี้มานานนะคะ เพิ่งเอากลับบ้าน อุ๊ย สวยจังเลยอ่ะ อุ๊ย สวยไปปะเนี่ยหือ นี่คุณหนูใช้สีน้ำวาดเหรอ
หืม
สีน้ำเหรอลูก
ยอด
เออ สวยอ่ะ โอ้โห นี่มันแบบ สวยอ่ะ ของนีน่ายังวาดไม่เสร็จเหรอคะ เดี๋ยวมารอชมของนีน่าอีกทีนึงนะคะ เราจะกินแม็กกันก่อนกลับบ้านนะคะ
ここから入れる
แล้วก็ค่อยซื้อไปฝากป้าป๋ากับเลโอ ไหนดูซิมีตัวอะไร อ๋อ Universal
せん
คือนั่งกินเพราะว่า potato อะค่ะ เวลาเราแบบซื้อแล้วกินเลยมันอร่อย แต่ถ้าเราแบบเอากลับไปกินที่บ้านมันจะไม่อร่อย
いや
ก็คือแม็กมันก็เรียกว่าเป็นเป็นอาหารที่ถูกในญี่ปุ่นนะคะ เพราะว่าเซตหนึ่งก็แบบไม่ถึงพันเยนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นี่หนาวแล้วคะ ใช่ค่ะ วันนี้ฝนตกนะคะ ฝนตกแล้วอากาศแบบ ยี่สิบ กว่าองศาค่ะ อากาศงงไปหมดแล้ว เดี๋ยวก็หนาว เดี๋ยวก็ร้อน เดี๋ยวก็ฝนอะไรก็ไม่รู้นะคะ
あのさ、ニキビある。ニキビある。ニキビある。あ、見てほら、ニキビある。
อุ๊ย ร้อนๆมันก็ดูน่ากินเนาะ อันไหนของหนูบ้างลูก
リナこれです。
อันนี้ลูก อันนี้ค่ะ ก็แบบสั่งมาโดยไม่รู้นะคะว่าเนี่ยมันเป็นรูปแบบมาโจคือแม่มดน้อยกิกิด้วย อ้าว คือเขาโคกันตั้งแต่เมื่อไหร่กับแมคโดนัลล์เนี่ยคะ ก็จะเป็นแฮมเบอร์จะเป็นแฮมเบอร์เกอร์แบบรสไก่นะคะ แล้วก็เผ็ดหน่อย ก็เลยอ่ะลองชิมดู ริคุนี่ก็ชีสเบอร์เกอร์ แล้วก็แบบขอสั่งโอริโอด้วยค่ะ เอาเอานี่นะทำไมหนูกินโอริโอก่อนนะลูก ไม่กินเบอร์เกอร์ก่อนนะลูก
食べる。
เดี๋ยวมันจะมันละลายเหรอ เอาก็แล้วก็สั่งมาก่อนเลยนะ <laughs> แต่ว่าเราต้องรีบกิน potato ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวมันจะหายร้อน แล้วก็ทุกครั้งที่กินก็จะแบบอยากได้ซอสพริกที่ร้านแม็กที่เมืองไทยค่ะ ชอบมากชอบไปกดเยอะๆ ชอบกินสุดๆ ญี่ปุ่นไม่มีนะ ไม่มีอะไรจิ้ม จะเป็นแบบทรงเหลี่ยมๆหน่อยนะคะ ก็ก็ไม่รู้ทำไมเขาเป็นทรงเหลี่ยมแบบธรรมดาก็กลมๆใช่ไหมคะลูก ของนี้นะกลมๆเนาะ
ジュースで
โอ้ชิมแล้วก็ไก่เผ็ดจริงค่ะ มีความเผ็ด
じゃあ。
สไปซี่ ได้เรียบร้อยของเลโอกับป๊าป่านะคะ อ่ะอันไหนกินไม่หมดเอากลับกินที่บ้านต่อ
あ、ポテトディナー。おーい、おーい、ไม่สวย悪いんだ。
นี่ค่ะ ลิคุนี่นะเขาเริ่มเรียนเมื่อปี สองพันยี่สิบสาม เดือนมีนานะคะ อันนี้รูปแรกที่วาด แล้วก็รูปที่สองปีที่แล้วนะคะ แล้วก็ปีที่แล้วเดือนพฤษภา แล้วก็พัฒนามาเรื่อยๆ อุ๊ย อุ๊ย โดลา อันนี้เป็นวาดรูปแบบใช้สีไม้อาจจะไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ แล้วก็อ่าสีน้ำ รู้สึกลิคุจะชอบสีน้ำมากกว่านะคะเนี่ย
何書いてんの？
<laughs> แล้วก็อันนี้อันล่าสุดก็สีน้ำเหมือนกันนะคะ รู้สึกมีสไตล์สีน้ำของเขาก็แบบโดดเด่นออกมาว่าเป็นงานของริคุเหมือนกันนะคะเนี่ย นี่น้องเทียร่านะคะ ก็คือแบบปกติมากเลย นี่เขาไม่ต้องกินยาแล้วนะคะ ก็ถ่ายปกติเลย เพียงแต่ว่าตัวร่างกายก็คือแบบมันก็มันก็ถือว่ามีความปกติอะค่ะ ยังไงก็ต้องอยู่บ้านเราแม้ว่าจะไม่ได้มีอาการเป็นอะไรแล้วก็ตามนะคะ น้องเทเลอร์ เดี๋ยววันนี้น้องเทเลอร์ย้ายบ้านแล้วนะคะ แล้วดูทำหน้าหนูเป็นคนหน้าเหมือนแม่หนูอะดูหน้าแบบตาเศร้า หนุ่มน้อย อืม ทีโอ ทีโอเขาจะดูตัวใหญ่กว่าน้องเทียร่าอยู่นะดูหน้าเขาจะอ้วนๆเขาจะหน้าแบบสไตล์ไปทางพ่อเขาหน่อย นี่ไงมันนั่งอยู่ข้างหลังมัมหมานี่เองฮะดูสิคะเด็กหน้าตาดูตาแหมทำตาทำตามารับแมวไปแล้วนะคะ ก็ได้ของฝากมาอีกแล้วค่ะ
なんか冷たい。
อืมอืมอืมฝนเอ้ยไม่ใช่ผลไม้แหละ
ほら、前みたいに。
ฟูรุสึเห็นไหมเขาเขียนว่าฟูรุสึ <gasps> โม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 แบบแบบดูดีไฮโซ <laughs> โมโมแพง นี่ค่ะโมโมแบบลูกใหญ่มาก
なんか柔らかいよ、これ。
อืมหนูหนูปอกกินได้เลยนะลูก
どうやってんの？
ปัญหาคือหมาก็ปอกไม่ค่อยเป็นนะสิเนี่ยโมโมเนี่ย ก็
なんかあるよ、真ん中に。
แล้วแบบค่อยๆลอกออกได้ไหมนะลูก ลอกลอกเปลือกมันออกอะถ้าถ้าเปลือกบางอันมันสุกมากๆมันลอกเปลือกได้ ก็เออก็ก็ก็ปอกตามแบบอะไรก็ได้นะ แล้วแต่ใจปะปอกเป็นหนูลองแบบชิมชิมดูเลยลูก อย่างนั้นนะลูกลอกออกก็กินได้เลยลูกกินอ่ะเอาตัดแล้วก็ค่อยใส่จานจิ้มกินก็ได้ เรียบร้อยนี่ขูปอกเองนะคะ เก่งมาก เป็นไงบ้างลูกอร่อยไหมอืมอร่อยโมโมะเอ๊ะปกติหนูไม่กินโมโมะเนี่ย
うん。
เออก็ว่าปกติหนูไม่เคยกินโมโมะมาก่อนนะไม่กิน ก็อีกอันนึงด้วยนะคะก็นี้ก็ต้องแบบแช่ตู้เย็นคืออะไรไม่รู้เดี๋ยวแกะแล้วก็แช่ตู้เย็นนะกล่องนึงคืออะไรเอ่ยหืมหืมไส้กรอกไส้กรอกแบบต่างๆก็โอเคเตโอจะได้เก็บไว้กินอุ้ยมีหลายแบบนะเนี่ยอันนี้ก็เป็นน่าจะเป็นแบบเซตร้านมีชื่ออะไรอย่างเงี้ยเนี่ยลูกอ่านว่าอะไรอะลูกมาซึสกะเนื้อ
高いやつじゃん。
อ๋อเนื้อชื่อดังของจังหวัดมิเอะค่ะอ๋อเป็นเซตเนื้อนะคะเซตเนื้อ
これ。
เซตเนื้อมียี่ห้อแบรนด์ยี่ห้ออะไรอย่างเงี้ย โอ้ย มาดูเอ้ย หนูก็เข้าได้เนาะ กล่องติดเดียว โอ้โห นี่นะคะ น้องนกน้อย นี่ เด็กบ้านเราเขาพากันบินไป เดี๋ยวเขาก็จะบินกลับมาในรังนะคะ ไลล่า อย่าลูกไปวิ่งเล่นกันเลยๆปะ โอ้ย ไลล่าจะเอาหัวออกมาเหรอลูก หัวค้างแล้วออกไม่ได้อีก อันนี้แบบลีนาก็จะจัดโต๊ะอีกแล้วเหรอคะ จัดโต๊ะอีกแล้วค่ะ ดูแบบ <laughs> โอ้ย ตลกอ่ะ ดูหนูเขาทำนอนไหวอ่ะลูก ทำไมนอนได้อ่ะ มันสะดวกอะคะ
I don't know where she came from. Kinda turned me upside down. I just don't know what to do. I wanna spend the night at hers and bring her one of my t-shirts.
อุ๊ยสวยอะลูก เออวางงี้ก็สวยไปอีกแบบเนาะ อืม ดีดีดีแล้วเหรอคะ โอ้โห สวยงามมากเลยค่ะ โต๊ะเสร็จแล้วนะ ทีนี้จะมาจัดที่ใส่เสื้อผ้าต่ออะ โอ้ แต่มันก็ทำไมมันเละตลอดเนาะหนูเนาะ ขนาดหนูจัดบ่อยๆอะ มันก็เละอยู่ดีอะ อันนี้ทิ้งเถิด มันแบบมันมันไม่ มันไม่ไหวแล้วอะลูก ทิ้งจ้า อันนี้ยังไม่เห็นใส่เท่าไหร่เลยเนาะ ใส่นอนก็ได้นะเสื้อตัวเนี้ย
なんで
อ้าว มันดูแบบเป็นชุดนอนอะ <laughs> อันนี้ก็แบบ
なんで
โอ้ย ทิ้งเถิด เน่ามาก
これもいるいらない。
อันนี้ก็ต้องทิ้งนะคะ เนี่ยมันเกินเบอร์มาก มันยังใหม่อยู่เลยลูก หนูใส่ไม่ได้แล้วเหรอ ไซส์อะไรทำไมเล็กแล้วล่ะ โอ้ย ยังไม่ทันได้ใส่เลยไหมอ่ะ
入ったことある。
นี่ยังมีป้ายอยู่เลยอ่ะ
これ使ったことないよ。
อ๋อ ใส่ด้วยสีดำ มันสีดำไงหนูเลยไม่ค่อยใส่ อันนี้ดูกางเกง โอ้โห เปื้อนมาก คือถ้ามันเปื้อนเราก็ทิ้งอะค่ะ เพราะมันเปื้อนเกินไป แต่ที่มันสวยๆนี่คือเก็บไว้ให้ให้น้องผู้หญิงนะคะ
あ、これキツキツ。
<laughs> นี่นะ นี่ดูตัวนี้สิ ตัวนี้ก็แบบเปื้อนแล้วค่ะ เนี่ย ก็ต้องทิ้งอีกเหมือนกัน
洗濯して。
อืม แต่มันตัวเล็กแล้วเลยนะ
うん。
บอกว่าเอาหัวเข้าไม่ได้แล้ว
これキツキツ。はい、これ。
อันนี้นะบอกเล็กนะคะ อันนี้ยังแบบไม่ทันได้ใส่เท่าไหร่เลยเล็กแล้ว
これ小さい。これ小さい。
อ่ะ อยู่กลุ่มนี้กลุ่มนี้
いけない。
อันนี้ใบห้อยเลย เอาไว้ให้คนให้หมดจ้า เสื้อที่หนูใส่อยู่อะลูกมันเปื้อนอะ มันมันซักออกไหม
このズボンいる、このズボンいる、このズボンいる。
อ๋อถ้าถ้าออกก็โอเค <laughs> เปื้อนมาก
え。
โอ้โล่งแล้วนี่ค่ะ โล่งแล้ว หลักการคือต้องทิ้งของที่ไม่เอาก่อนนะคะ ไม่งั้นจะไม่มีที่เก็บนะคะ เหลือไว้เฉพาะที่ใช้จริงๆ นี่นึกว่าเสร็จแล้ว ยังนะคะนี่ เหลือช่องเล็กอีกค่ะ นี่แต่ละคนแต่ละคนนอนแม่น่ารักทั้งสองเลย <laughs> อะไรคะมารู้ อืม นี้เหรอลูก นี่นะเขาบอกว่าเขาจะทำผัดกะเพรานะคะ คุณตาสอนไว้แล้ว คือหมูสับแข็งนะแช่เย็นไว้นะคะ แช่แข็งไว้ก็เลยเอาออกมาให้อุ่นๆเล็กน้อย
結構小さい。
อ่า แล้วก็เดี๋ยวเอาเข้าไปใส่กระทะเลย ทำแบบอย่างง่าย การใช้น้ำผัดกะเพราใส่เข้าไปก็เสร็จเลยค่ะ
Have you ever lost your head? Have you felt like you were out?
โอเค ผัดสักพักหนึ่งแล้วก็ค่อยใส่น้ำซอสผัดกะเพรา เนี่ยเป็นซอสผัดกะเพรานะคะ
だって
อ่ะลองใส่ใส่ช้อนหนึ่งก่อนเนาะ
結構多くして。
พอแล้วพอพอก่อนสักช้อนหนึ่งก่อน
それだけなかった。
เผื่อมันจะรสชาติเข้มไป
あ、もう。
เสร็จเรียบร้อยนะคะ ข้าวผัดกะเพราของนี่นะอร่อยไหมคะ อร่อยนะ โอเค ทำเองเก่งแล้วทีเนี้ย หิวเมื่อไหร่ก็ทำเองได้เลยนะ <laughs> ทีนี้ทุกคนก็ทำกันเองได้หมดแล้ว
แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะฝากกดไลค์ Subscribe ด้วยนะคะじゃあね。
T-shirts, so it smells like her perfume. Now I really get what the love songs are talking about. And I just wanna tell her how I feel, scream it out loud. Have you ever been in love? Have you ever lost your head? Have you felt like you were out of breath when you saw her in that dress? When your heart is beating fast and you're sweating and you can't stop looking at her smile, then you've been in love.